ไปไม่ถึงโรงพยาบาล สาวทนไม่ไหว คลอดลูกบนรถสามล้อ คอหวยแห่จ้องเลขทะเบียนรถ เมื่อวันที่ 13 มกราคม เวลา 18:20 น.เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ได้รับแจ้งว่ามีสาวท้องแก่คลอดลูกคนที่2บนรถสามล้อ เหตุเกิดบริเวณหน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี จึงรีบรุดไปตรวจสอบ พร้อมด้วยทีมแพทย์โรงพยาบาลพญาไทศรีราชา ที่เกิดเหตุพบพลเมืองดีและเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังช่วยกันกันพื้นที่ให้ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยทำการคลอดลูก โดยภายในรถสามล้อสีแดง หมายเลขทะเบียน สเสือกไก่ 589 ชลบุรี พบนางสาวทิพารักษ์อายุ 21 ปี กำลังคลอดลูกออกมา ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันทำคลอดจนสำเร็จ โดยพบว่าเป็นเด็กชาย ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ เจ้าหน้าที่จึงได้รีบทำการตัดสายสะดือ ก่อนปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล